น้องพีตา now it is our time to study English conversation. Okay, alright. Unit three. Unit three is about reading. The, the thing that we will read together, the Grumpy Prince, the Grumpy Prince. So, two words in which I would like you uh, pay attention to. The first, grumpy.
Grumpy, grumpy, grumpy. Grumpy, grumpy, grumpy.
Well, I would like you ask yourself, what does grumpy mean? Grumpy defines easily annoyed and complaining. Grumpy ก็คือขี้หงุดหงิดไม่พอใจนะลูก Grumpy ก็คือขี้หงุดหงิดไม่พอใจ And how about the word prince? How about the word prince? Do you want to be a prince?
Yeah.
Yes, every every boy would like to be a prince. I think that every boy would like to be a prince. Well, well, what does what does a prince mean?
Prince, prince, prince. Prince, prince,
Fish.
prince.
Prince, an important male member of a royal family, especially a son or grandson of the king or queen นะครับ Prince หมายถึงเจ้าชาย
เจ้าชาย
Prince หมายถึงเจ้าชาย
เจ้าชาย
พี่อาพี่พี่ตา uh, do you want to be the, the Grumpy Prince or not?
Yeah.
Grumpy Prince. So uh, you think that people like the Grumpy Prince? อ่า grumpy เนี่ยแปลว่าขี้หงุดหงิดไม่พอใจ อย่างสมมุติว่าอ่ามีคนเนี่ยเอาของเนี่ยมาให้กับพีต้าสมมุติว่าอ่าครูปอเนี่ยเป็นคนรับใช้ของพีต้าพีต้าเป็น prince พีต้าเป็นเจ้าชายใช่ไหมลูกครูปอเนี่ยเอาน้ำมาให้พีต้าใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพีต้าก็ว่าน้ำไม่อร่อยแล้วเสร็จแล้วพีต้าเนี่ยก็ปาน้ำใส่ครูปออ่าครูอ่าพีต้าคิดว่าครูปอจะชอบไหม
มา
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น The Grumpy Prince เนี่ยมันดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะ Grumpy แปลว่าขี้หงุดหงิดไม่พอใจนะลูกนะ โอเค And how about the direction or instruction? Look at the picture. มองดูรูปภาพ and answer with a friend นะครับ ให้ดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามนะครับ This is King Jory อ่านี่คือกษัตริย์จอยรี่นะครับ He's a happy king เขาเป็นราชาที่ happy ก็คือมีความสุขพระองค์หนึ่งนะครับ ราชาจอยรี่ได้บอกว่าอะไร Good morning สวัสดีนะครับนะแล้วอันนี้ก็บอกว่า Good morning สวัสดีพะยะค่ะนะครับอาอ่านตามครูจะอ่านตามครูปอ This is King Jory.
This is Jolly.
He's
He is a
happy king.
happy king.
Good morning.
Good morning. Good morning.
อีกรอบหนึ่ง
He
This is
is happy.
This is King Jory.
Is King Jolly. He a happy king.
Good morning.
Good morning. Good morning.
อีกรอบหนึ่ง
He is
This is
this is King Jolly. He is a
Happy King.
happy king.
Good morning.
Good morning. Good morning.
Good morning นะครับนะ พระราชาบอกว่า Good morning สวัสดีตอนอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าอ่าอันนี้ก็สวัสดีตอนเช้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับ Today today แปลว่าวันนี้ today วันนี้ King Joyly ราชา Joyly has a letter มีจดหมายนะครับนะ He isn't very happy พอได้รับจดหมายปุ๊บราชาจอยลี่ทำไมครับ เริ่มทำมาไม่ไม่มีความสุขมากๆนะครับนะ Oh no ไม่นะ It's a letter from Prince มันเป็นจดหมายจาก Prince จากใครครับจาก
จาก
จากเจ้าชายเจ้าชาย
เจ้าชาย เจ้าชาย
กัมพี่เจ้าชายกัมพี่
จำพี่
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนมาเรียกเราว่าเราเป็นเจ้าชายกัมพี่เนี่ยเขาด่าหรือเขาชม
อาดา
ด่าด่าว่าเราเป็นคนขี้หงุดหงิดเอออะไรก็ไม่พอใจใช่ไหม
ใช่
อ่าอย่างสมมุติว่าอ่ามีเพื่อนมานั่งใกล้พีต้าเพื่อนแค่อ่าเพื่อนแค่สะเกสะกิดพีต้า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 ก็หันไปต่อยเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนจะชอบไหม ไม่ชอบไม่รักจริงไหมลูกนะโอเคนะครับนะทีนี้เนี่ยอ่า he wants to visit the castle castle แปลว่าปราสาท
ปราสาท
castle แปลว่าปราสาท
ปราสาท
visit แปลว่ามาเยี่ยมนะครับนะอ่าเจ้าชายกัมพี่เนี่ยนะครับเจ้าชายขี้หงุดหงิดต้องการจะมาเยี่ยมปราสาทของพระราชา ก็เลยส่ง letter ส่งจดหมายมาแจ้งนะโอเคถ้าเกิดถ้าเกิดมีเจ้ามีคนขี้หงุดหงิดจะมาบ้านของพีต้าเนี่ยพีต้าชอบไหม
ก็ให้มาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำข้าวของเสียหายแต่ก็ไม่ให้มา
เห็นไหมใช่ไหมครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนขี้หงุดหงิดจะทำเจ้าข้าวของเสียหายไหมทำไม่ทำ
ทำ
ทำนะทีนี้อาราชินีก็ถามว่า when เมื่อไหร่เขาบอกว่า on Friday ก็คือวันศุกร์อาอ่านตามครูลูก today King Jory
Today, King Charlie has
has a letter.
her.
He isn't
He isn't
very
very happy.
happy. Oh no,
Oh no, it's
it's a letter
a letter.
from Prince Gumpy.
Happy.
He Wants to visit the castle when on Friday อีกรอบหนึ่ง Today King Jolly has a letter. He isn't very happy. Oh no, it's a letter from Prince Grumpy. He wants to visit the castle when on Friday. One more time. Today, King Jolly has a letter. Oh no, it's a letter from Prince Grumpy. He wants to visit the castle when on Friday นะครับนะ ทีนี้เนี่ย King Jolly Castle แปลว่าอะไรนะ Castle ครูปอสอนไปแล้ว Castle
ปราสาท
ปราสาทเก่งมากนะครับนะ ปราสาทของราชาจอยลี่น่ะ very small เล็กหรือใหญ่
Small ก็คือเล็กครับ
เล็ก very เล็กมากหรือเล็กน้อย
เล็กน้อย
เล็กมากๆ very แปลว่ามากเอาใหม่ ปราสาทของ King Jolly เล็กมากๆ หรือเล็กน้อยๆเล็กมากๆนะครับนะ
เล็กมากมาก
and Prince Grumpy is very grumpy นะครับ ในขณะที่เจ้าชายกัมปี้เนี่ยเป็นเจ้าชายที่ขี้หงุดหงิดนะครับนะอ่าถ้าเกิดอย่างพีต้ามีบ้านสมมุติว่าพีพีต้าอยู่บ้านเล็กๆนะครับนะพีต้าอย่างสมมุติว่าพีต้าอยู่กับคุณพ่อ อยู่กับคุณแม่ อยู่กับน้องใช่ไหมครับนะ แล้วก็ครูปอก็จะไปขออยู่ด้วยสักวันหนึ่งครูปอก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะครับนะทำลายข้าวของนะครับ แล้วก็บ่นเอกบ้านพีต้าทำไมเล็กจัง โอ้ยไม่อยากอยู่แล้วแบบอยากจะอยู่บ้านหลังใหญ่ๆไหนพีต้าไปเอาเตียงใหญ่ๆมาให้ผมนอนดิอะไรอย่างเงี้ยพีต้าจะรำคาญครูปอไหม
ค่ะ
รำคาญเห็นไหมลูกนะ เพราะฉะนั้นคนที่ grumpy มันไม่มีใครชอบเลยนะครับนะ ทีนี้เนี่ยราชาก็บอกว่า oh no ไม่นะ there are fifty men นะครับนะ มี ห้าสิบ คน เขาบอกว่า fifty men ห้าสิบ คน
ก็คือมีผู้ชายห้าสิบคน
อ่า นะครับนะ there aren't fifty bedrooms เพราะว่าเจ้าชายกัมปี้เนี่ยเอาใครมาด้วย เอาคนรับใช้มาถึงกี่คน
ห้า
ห้าสิบ คนแต่เตียงนอนพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ there พูดซิ there aren't
There aren't
ไม่มี
ไม่มี
There aren't
There aren't
ไม่มี
ไม่มี
There aren't
There aren't
ไม่มี
ไม่มี
Bedroom เติม
Bedroom เติม
S
S
Bedroom เติม
S
Bedroom เติม
S
There aren't ใช้กับคำที่เติม
S
There aren't ใช้กับคำที่เติม
S
There aren't ใช้กับคำที่เติม
S
มีเตียงเพียงพอ ห้าสิบ เตียงไหม
ไม่
นะ โอเคนะครับนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนเสนอ Wait ช้าก่อนพระราชา I have an idea หม่อมฉันมีความคิดหนึ่งไอเดียแปลว่าความคิดไอเดียแปลว่าอะไรนะลูกไอเดีย
ความคิด
ความคิด หม่อมฉันมีความคิดหนึ่งนะครับนะ โอเคอ่ะ King Joy's Castle
Castle
อ่าอ่านตามครู King Joy's Castle is very small and Prince Gumpy is very grumpy. Oh no, there's are fifty men, fifty men. There's uh, there aren't fifty bedrooms. Wait, I have an idea again. King Joy's castle very small and Prince Gumpy very grumpy. Oh no, there's are fifty men, fifty men. There aren't fifty bedrooms. Wait, I have an idea. King King Joy's castle is very small and Prince Gumpy is very grumpy. Oh, oh no, there are fifty men, fifty men. There aren't fifty bedrooms. Wait, I have an idea. Okay, very good. I think that I would like you draw the picture uh, th- uh, uh, for three conversations, uh, three dialogues, and then you write the conversation or the dialogue uh, with the pictures. You understand my direction?
Yes.
Okay, please do it uh, and do it in the book.